สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการรับประทานอาหารนะคะ มาดูกันนะคะว่าการรับประทานอาหารนั้น มีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ อุปกรณ์ในการรับประทานอาหารนะคะ อ่าเด็กๆเห็นรูปนี้ไหมคะ พอรู้จักไหมเอ่ยว่ารูปอะไร นะคะ อ่ามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเวลาเราจะประทานรับประทานอาหารเราต้องมี จานนะคะสำหรับใส่ ข้าวใช่ไหมคะ มีช้อนนะคะ มี ส้อมนะคะ และถ้าเกิดเราทานอาหารบางประเภทต้องมีตะเกียบด้วยนะคะ และก็แน่นอนค่ะ ต้องมีแก้วน้ำด้วย มีน้ำใส่ไว้ เพื่อที่ป้องกันการเวลาเรากินอาหารเยอะนะคะ อาหารติดคอเราก็จะมีน้ำไว้ข้างๆของเรานะคะทำให้เราไม่ติดคอได้นะคะ วิธีการใช้อุปกรณ์นะคะ มาดูกันค่ะอ่ะ นักเรียนขาในรูปนี้นะคะ เขาถือช้อนกับส้อมแบบไหนคะ ให้ ช้อนใช่ไหมคะ จะมีลักษณะเป็นกลมๆแบบนี้ เห็นไหมคะ นี่แบบนี้ช้อนนี่ จะถือโดยใช้ข้างขวานะคะ ส่วนส้อมจะใช้ข้างขวาไอ้ข้างซ้ายขอโทษค่ะ ส้อมจะใช้ข้างซ้ายนะคะ แล้วหยิบโดยการใช้ส้อมนะคะ เขี่ย อาหารเข้าไปในช้อนนะคะ และเมื่อรับประทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ เราต้อง รวมนะคะ รวบ ทั้งช้อนและส้อมนะคะ ไว้คู่กันนะคะ วางไว้ตามรูปนี้เลยนะคะ แล้วเวลารับประทานอาหารต้องไม่คุยไม่เล่นกันนะคะ ไม่งั้นจะทำให้เด็กๆ ไม่งั้นจะทำให้เด็กๆติดคอได้ใช่ไหมคะ เกิดอันตรายในการรับประทานอาหารได้นะคะ เวลาคุยเนี่ย อาจจะทำให้ข้าวเนี่ยเข้าไปทางหลอดลมของเด็กๆก็ได้ทำให้เด็กๆติดคอนะคะ ต่อไปค่ะ กิจกรรมสร้างสรรค์วันนี้นะคะ คุณครูแนนจะให้เด็กๆวาดรูป ช้อนส้อมและจานค่ะ วาดเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมาหาคุณครูแนนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ